สวัสดีครับเอาจากช่อง พ่อเซียนนาพู่พารวยนะครับ ตามคำสัญญานะครับ คลิปจากคลิปเบิ่งคำเตือนนะครับต่อจากนี้ไปก็จะเป็นคลิปของ อาจารย์เมืองพลนะครับ ก่อนจะไปเบิ่งกับเบิ่งคำเตือนคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง พ่อเซียนนาพู่พารวยนะครับ อาจารย์เมืองพลเพิ่นกับฝากมาบอก เอฟ ซี นะครับบอกว่า หวยกับบ่เข้าหลายงวดแล้วก็ จังไดก็ขอโทษ เอฟ ซี หลายๆนะครับ กับเบิ่งเพื่อให้เป็นแนวทางนะครับ ก็ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับว่าเพิ่นฝากบอกมานะครับ แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็เอาให้มาคือเก่านะครับเป็น เลขวิ่งบนล่างตัวเดียวนะครับตัวเดียววิ่งบนล่าง แล้วก็จับคู่คู่เน้นให้ ตัวเดียวชุดเดียวนะครับ กับเบิ่ง กันนะครับถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เพื่อให้เป็นแนวทางนะครับแนวทางของอาจารย์ เมืองพลนะครับเอาไปเบิ่งกันว่าเพิ่นให้ตัวใดนะครับ อาจารย์เมืองพลนะครับ เพิ่นให้วิ่งบนสามนะครับ จับมาให้เลยนะครับก็คือสาม ห้าสามเจ็ดนะครับเพิ่นก็มักที่สามห้านี่ครับ อาจารย์เมืองพลวิ่งสาม ล่างวิ่งสามนะครับ เพิ่นก็มักที่สามห้าคือกันนะครับแต่ว่าเลขจับ ผสมกันนี่ก็คือ สาม ห้าหกนี่เอาไปวิ่งได้เลยเพิ่นบอกเจ้าที่แน่เพิ่นมักก็คือสามนะครับ นี่คือเป็นของอาจารย์เมืองพลนะครับมาแล้วครับ นี่ละ เอฟ ซี เบิ่งเอานะครับนี่คือเป็นอาจารย์เมืองพลนะครับ เพิ่นก็เป็นอาจารย์ครูบาอาจารย์ของ พ่อเซียนนาพู่พารวยอีกคนหนึ่งนะครับ เลขของเพิ่นก็หลุดยากนะครับแต่ว่ามันก็คือว่า อ่ามันก็มีเทื่อหลุดเทื่อเข้านะครับ อืมเพิ่นก็ฝากบอกมาขอโทษหลายๆนะครับ อืมอันนี้ก็คือว่า เพิ่นเป็นระดับครูบาอาจารย์เพิ่นเลขเพิ่นก็ยังบ่เข้านะครับ ภาษาหยังพ่อเซียนนาพู่ก็คนคำนวณหวยธรรมดาแล้วก็เอาหวยเข้า ในช่องให้เบิ่งกันนะเพื่อเป็นแนวทางนะครับ อืม กับเบิ่ง ตามถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ หางวดนี้เพิ่นให้วิ่งสามบนล่างเลยนะครับ สามบนล่าง จับคู่ บนสามห้าสามเจ็ดล่าง สามห้าห้าสาม สามหกหกสาม หกห้าห้าหกนะครับ นี่คือเป็นของอาจารย์เมืองพลนะครับ อันนี้ล่างนะครับ สามตัวล่าง ก็คือสามห้าหกนะครับ จับกันเลย จะวิ่งวิ่งสามนะครับ บน ให้สองคู่แต่เน้นสามห้าห้าสามนะครับ บน ครับนี่เป็นของอาจารย์เมืองพลนะครับ อ้าวเป็นไร เอฟ ซี เบิ่งแล้วงามบ่ แต่อย่าลืมว่า เลขบนของ อาจารย์นครเพ็ญนะครับ คล้ายๆกันนี่แหละครับบ่มีแปลกกันหลายนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นคนละอาจจะเป็นคนละสูตรหรือสูตรเดียวกันก็บ่รู้นะครับ อ่าท้ายนี้ก็พ่อเซียนนาพู่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อ่าเบิ่งกันนะครับ อ่าท้ายนี้พ่อเซียนนาพู่ก็ขอ ฝากสวัสดีครับ